เดี๋ยวบอกป้าแตนเด้อ
<laughs> ไปบอกแล้ว
อย่างเงี้ยไม่ตายอย่างเงี้ยแหละโอเคอย่างงี้ได้
บักเขียบคังนะนี่
อย่างเงี้ย
หายากนะเนี่ย
เอาถุงน้ำออกสแลมสแลมคุ้มรถหัน
เออเอานอนนั่นแหละ
โอ้ยมัวออกรถบัสหมด
มันง่วง
เตี้ยไม่ต้อง แต่แข้งก็ได้
บ่เห็นกันจักเทื่อเว้ย เห็นตั้งแต่พุ่นละเห็นอยู่ในแต่อยู่ในหันเว้ย
ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา
เห็นแต่น้องแอนมาที่นี่
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
วิ่งไงก็ต้องล้มอยู่แล้ว
อยู่ก
กอกมาใบหนึ่ง
เออได้กระเป๋ามาไปได้กับลูก ต่อมาก็ไปเอาลูกสาว
ย่าชิ
ต่อมาก็ไปเอาลูกสาว ตามมาหมดโอ้ยไม่มีข้อแม้
มันมีผู้ชายไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับมัน มันก็เลยหนีไปหาตำรวจตำรวจก็ช่วยมันไว้
เมื่อ
จ้ะ มันก็มาเกาะแก่แล้วแถวประตู
โอ้
เขาไปย่างนะเนาะลูกเรา
แสดงว่าใจเจ้าเลยสุดยอดเลย คิดก็สุดยอดเลย เออพวกที่อยู่เนี่ยเออสุดยอด เออ จนว่ามีเงินมีซัน
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านไปแล้วก็ผ่านมา ดีใจหลายเนี่ย
เอาวะลุงบักนาวออกมาแล้ววะ
เอามาหมดแล้ว
เหลือคนเดินหุ่นมากแล้วนะ
เหลือบนเขา
บนเขาบนเขาสามกอ
โอ้ย เอาไว้ เอาไว้ขาย
แต่ละมือเครียดให้ยายว่ายายยิ้มบ่ไหว
อะไรนะ พิซซ่าพิซซ่า
เอาทำไมถึงไม่บอกอ่ะนี่โสดอยู่นะนี่โสด
เครียดให้ไผ
อืม
โอ้เครียดให้ไผหนิ
เครียดให้ไผ
อันนี้เอออันนี้เขาเครียด
เอามายาย
ทะเลาะกันบ่สามคนเนี่ย เอาอยู่บอก เอาหัวไปไหน
ยายยิ้มไม่หวานเหรอวะ หัวเป็นยังไง
นั่นน่ะหัวเจาะ
ใครเจาะ
ก็เปิ้ลไง
เกิดเป็นมือมา
เปิ้ลกวาดอยู่ดี
ก็พิตยายก็ยายยิ้มบ่หวาน โอ้ยยิ้มหวานจังนะ มันโมโหอยู่ลงเทือกระดาษ โมโหก็ยิ้มไม่หวานแล้วเนาะเอาอันนี้ไปไว้ให้ยายเย็นไว้นะ มันบ่มีหูเนาะโอ้มีหูไหม
โอ้อันนั่น
ไม่อย่างนั้นดักกระจาย
ดาวกระจาย
ดาวกระจาย
เอาปิดเลยเดี๋ยวปิด
เอาขึ้นเพิ่มเติม
อืม
เอามันขับทงกันจับปลาดงนะ
เอาเชือกฟาง
เอาไปเยอะๆนะ
ไปลงน้องแสงได้ครับ
เอาไปเล่นน้ำแสงนะ
เอาเชือกฟางมาเชือกฟางมาเชือกฟางมา
ท่านน้องแดนเนื้อเลยน้องแสงอ่ะ
ครับผม ก็จะลงน้องแสงหมดแล้ว
อำเภอหนองแสง
ครับครับครับเดี๋ยวผมกลับมาเอา จ้า
ฉันได้ไอ้นี่นะทุกคน ฉันได้ไอ้นี่นะทุกคน
นี่ลุงทำแบบนี้คนต้นไม้ที่นา
ลุงชัยคิดว่าเป็นลูกอะไร เทียบ ไปแล้วหัวแล้วหัวใจของแปะ
บ่บ่หูข่อยบ่หูเลย
แล้วหัวใจ
ข่อยบ่หูเลย
ไม่เห็นหรอบอก
มีจักลูกมีจักลูก มีเดียวบ่
เออ
เก็บข้างเลยวะ
สร้างความเป็นความลับ
ถ้าแต่คนที่หัวติ ปฏิมาเพิ่นเองคนเดียวเนี่ยนะ
แต่กันนึกว่ากันแบบเปลือกแบบ
เพิ่นกับเพิ่นไปตัวเจ้าคือกันเลยบอกลุงพลเด้อเพิ่นก็มาบอกลุงพลว่าจะบอกป้าแตนเด้อ
เรื่องย่างดี
อยากคนเห็นดิ
เขียบคัง
เอาไม้คอยเดี๋ยวคอยไปกินทั้งในเลยบัด คอยบ่เคยเห็นน่ะนะ คอยบ่เคยเห็นไปกินทั้งใน อันนี้น้องแสงเบิดมาเลย ให้พญาทศปลูกเนาะ
อืม
กลับมาเท่ากัน
อาบน้ำก็บ่ อาบน้ำอาบห้องน้ำก็เดินตารางนี่ห้องน้ำห้องใน อาบน้ำอาบในกันไปก็ได้
อืม
แม่ตอนรถหนอกไม่เคยตก
เอาเตรียมเที่ยวให้ตลอดเนาะ
จะเป็นมือมากเลยอาบน้ำ เข้าห้องจะพักกันนอนเลย
อืม
มันที่แต่มือมากเพราะอยากน้ำอยู่
อาบกันที่กัน
ก็น้ำมันคือขาวก็หนาเท่า
ถ้าครีมกันแดดที่
บอก ทำไมน้ำมันขาว
เหลือหลอดเดียวเลย
ถ่วงไม่ได้เหรอ
สามหลอดเอฟซีซื้อให้เหลือหลอดเดียว
ม่วงมงคลนี่เอาไหม ม่วงมงคลปลูกอยู่เป็นบริวาร
มันมีอยู่ครับมีอยู่ อันนี้มีอยู่ครับ
พี่เด้พี่
อยู่เต็มสวน
พี่เป็นหากอยู่พี่ ม่วงมงคล
เป็นแปลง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 
เอามาตึงไปลง กากบาทไว้ รถถอยไปแน่เลย จวดจ้าเดี๋ยวตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยอดหักมาเด้
ตีโพดตีโพดหรือว่าตีจังหัก
อ๋ออันแสลมนี่เนาะมันล่มมันตีเนาะ
เดี๋ยวมันก็
ยังไม่ทันลงดิน
ยังไม่ทันลงดิน
ต้องกระถางง่ายๆกันดี
สวนยำมาให้แปลงแบบนี้มันจะเป็นแบบงามเวลาถ่ายต้องจัดเป็นสัตว์เป็นส่วน
แม่นเบิดตัวนี้อันนี้ก็ได้
อันนี้ปูนนะ
มัดครับ
บ่ถึงหลายแล้วเนาะ ตำหนิเนาะ
หมุนตัวมาเอายอดภูเขาด้วย แฟน เอายอดภูเขาด้วย หมุนตัวมา คุณน่ะเมฆกำลังมาหมดนะ จะนอนที่นี่อีกคืนหนึ่งก่อน
ไปขึ้นไปหาเห็ดนอนกันจะขึ้นไป
เอาโอกาสมาทำนั่นก่อนเอาโอกาสมาอยู่กับแม่ก็2-3 วันก่อน
เอากลับมานอน
เอารถกระบะเพิ่นมานำมาบรรลุ เอารถกระบะเพิ่นมานำ
เอารถกระบะผมมา รถกระบะผมมาทำเลยทำเหล็กตะแกรงขึ้นไปเอาต้นไม้สูงไป
นี่แหละเนี่ยเอาต้นนี้
โอ้
ถ้ามันมีที่ไว้ยังมีให้นะเนี่ยต้นเนี้ย